เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
นะครับในช่วงเวลา Champion Diary บันทึกผู้ชนะนะครับอ่ะอยู่ในสายเรียบร้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวสุและท่านผู้ฟังครับผม
ครับผมผมเรียนสายคุณวีรวัฒน์วิรวัฒน์
ครับวิระวัฒน์เปี่ยมวิวัฒติคุณครับผม
ครับนะฮะเจ้าของร้านของฝากชื่อดังนะฮะผมมีโอกาสได้ ไปอุดหนุนที่พรทิพย์ภูเก็ตอยู่บ่อยๆเลยนะฮะแล้วผมเชื่อว่าชาวลูกทุ่งมหานครก็คงไปอุดหนุนน้ำพริกกุ้งเสียบเขาโอ้โหอร่อยมากนะครับนะฮะเป็นของฝากขึ้นชื่อเลยนะครับแต่ก่อนที่จะเราจะพูดคุยกันเนี่ยต้องย้อนนิดนึงว่าคุณวิรวัฒน์ครับนะฮะ เอ่อไปยังไงมายังไง ประวัติของคุณวิรวัฒน์นะครับก่อนจะมาเป็นร้านของฝากนะฮะพรทิพย์ภูเก็ตได้อะครับ
ครับเดิมทีผมเองไม่ใช่คนภูเก็ตนะฮะพอดี เป็นคนจากจังหวัดภาคกลาง
ครับ
ประจวบราชบุรีนะฮะตามครอบครัวไปเรียนที่ภูเก็ตครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ได้ แต่งงานกับคนที่ภูเก็ต
อืม
ภรรยานะฮะ นะครับก็เริ่มทีเริ่มทีเองเนี่ยไม่ไม่ได้มีอาชีพเกี่ยวกับทำน้ำพริกกุ้งเสียบหรือแกงไตปลา หรือสินค้าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันตอนนั้นเนี่ย ไปช่วยญาติครับช่วยพี่สาว ทำเกี่ยวกับธุรกิจค้าส่ง ผักผลไม้ฮะ ซึ่งเป็นผักผลไม้ที่นำมาจาก นครปฐมจากตลาดไทย จากตลาดสี่มุมเมืองเข้าภูเก็ตทุกวัน
อืม
ก็ได้มีโอกาส ไปไปอยู่ที่ภูเก็ตไปเรียนด้วยแล้วก็ไปทำงานกับ พี่สาวด้วยที่นั่นนะครับ
ครับ
จนกระทั่ง วันหนึ่ง ได้ขอแยกตัวออกมาจาก พี่สาวว่าเราอยาก คือตอนที่ไปเรียนนี่ก็เรียนเรียนไม่ได้จบฮะ นะเรียนไม่ได้จบเพราะว่าช่วงนั้นงานพี่สาว ค่อนข้างเยอะเยอะมากจนกระทั่งเราต้องออกออกจากการเรียน
เรียนไม่จบนี่เรียนถึงชั้น ชั้นชั้นไหนอะครับทันโทษครับ
นี่ฮะอยู่มสาม
มสามเอง
ใช่ครับมัธยมสาม
ครับ
ครับ ฮะกะว่าจะเรียนไปสอบติดที่เทคนิคภูเก็ต สายช่างช่างไฟฟ้านะฮะแล้วก็ไปเรียนได้แค่วันเดียวก็ต้องออกมาช่วยครอบครัว
ครับ
มาช่วยพี่สาว ก็เลยทำให้ไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนอีกเลยนะครับ
อืม
เรียนล่าสุดเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาเองฮะ
ครับ
ครับ แต่ล่าสุดก็จบปริญญาตรีนะ
อืม
ของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
ครับ
แต่ก่อนที่จะมา มาทำอาชีพเนี้ย ก็จากที่เรียนบอกคือธุรกิจครอบครัวก็อยากจะออกแต่ออกออกออกมาทำอะไรที่เป็นของตัวเองบ้างตอนนั้นก็อายุประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโดยประมาณฮะ
สมัยนั้นที่ภูเก็ตนี่มีร้านขายของฝากอะไรบ้างไหมครับ
ก่อนหน้านั้นเอ่อเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้าจะมีก็จะเป็นโรงงานเม็ดมะม่วงหิมพานต์อย่างเดียว
อืมไม่กระอยู่เนาะ
ภูเก็ตจะภูเก็ตระนองพังงามาเนี่ยเป็นแหล่งผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์แปรรูปครับ
ครับ
ก็ก็ตอนนั้นก็ยังมีประมาณนั้น แต่ว่าผมเนี่ย เดิมทีก็ไม่ได้ขายสินค้าที่เป็นของภูเก็ตโดยตรง ผมนำสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปหมูนะครับจากโคราช พรทิพย์ด้ามงวนโคราชฮะ
ครับ
มาจำหน่ายที่ภูเก็ต
อืม
เหตุผลที่ผมมาจำหน่ายที่ภูเก็ตเพราะว่าในความรู้สึกตอนนั้นเนี่ย ผมผ่านไปแถวเยาวราช เมื่อประมาณสามสิบกว่าปีก่อนเห็นร้านร้านขายหมูแผ่นหมูหยองเนี่ย เอ่อเป็นอะไรที่ที่ที่ ที่ดูแล้ว เอ่อเป็นธุรกิจที่ที่แปลกที่ไม่เคยเห็นที่ที่ภูเก็ตมาก่อนหรือเห็น เห็นเห็นไม่ได้มากนักในต่างจังหวัด
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อร้านเขาเหมือนกับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับร้านทอง คือแต่งร้านแต่งอะไรเหมือนกับร้านทองตามต่างจังหวัดที่เป็นสีแดงสีเหลืองนะครับ เป็นโลโก้สีแดงเป็น เอ่อตัว ร้านสีเหลืองสีทองอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับ
คือความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสเราอยากจะเปิดร้านหมูแผ่นหมูหยอง ที่ที่ภูเก็ตนะฮะ
อืม
ก็พอพอหลังจากที่ผมขอขอขอครอบครัวขอพี่สาวออกมาทำธุรกิจส่วนตัวก็มีทุนก้อนหนึ่ง มาเปิดร้านนี่แหละมารับหมูแผ่นหมูหยองจากโคราชจาก พรทิพย์น้ำง้วนพรทิพย์ ที่อยู่แถวคลองเตยนะฮะมาเปิดเป็นพรทิพย์น้ำง้วนที่ ในเขตเทศบาลเมืองภูเก็ตนะครับ เปิดวันแรกก็ การตอบสนอง ก็ค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้าง
ลูกค้านี่ยุคแรกนี่เป็นลูกค้าคนไทยหรือต่างชาติครับ
เป็นเป็นคนท้องถิ่นนะฮะ
อ๋อคนท้องถิ่นนะ
สมัยก่อนที่เราจะจะใช้กระมังสีขาวเตาถ่านเป็นเตาถ่านใช้กระมังกระมังเคลือบอะฮะ
ครับ
ขาวแล้วใช้ถ่านแล้วก่อแล้วก็มีตะแกรงตั้งข้างบน แล้วก็จะเอาหมูแผ่นนี้มามาย่างปิ้งย่างปิ้งย่าง
อ๋อบ้านๆเลย
บ้านๆเลยหน้าร้านแล้ว
ครับ
คนภูเก็ตผ่านไปผ่านมาหน้าร้านเนี่ยเขาก็เออรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นอะไรที่แปลกและกลิ่น กลิ่นหอมอบอวนไปทั่วบริเวณ
อืม
รถผ่านไปผ่านมานี่ก็เขาสนใจ ก็เลยทำให้เราได้มีลูกค้าท้องถิ่นเป็นครั้งแรก
ครับ
กระทั่งปีถัดมาตอนช่วงสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาภูเก็ตใหม่เนี่ยหลักๆเดิมเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาว แถบยุโรปอเมริกา แล้วก็หลังมาก็จะเป็นกลุ่มอาเซียนเช่นสิงคโปร์มาเลไต้หวันฮ่องกง แต่เนี้ยปรากฏว่า เอ่อหนึ่งเดือนผ่านไปมีกลุ่มมัคคุเทศก์ที่เป็นกลุ่มมัคคุเทศก์ของสิงคโปร์ฮ่องกง
ครับ
เขานำนำนำทัวร์สิงคโปร์เนี่ยลงจอดหน้าร้านแล้วก็เข้ามาช้อปปิ้งซื้อหมูแผ่นหมูหยองในร้านนี่แหละ
อืม
ตกใจเฮ้ย เอ่อคือตกใจที่อะไรนะแต่ตกใจแต่ว่าสินค้าเราเนี่ยมันไม่พอขาย
อืม
คือเอ่อจำนวนลูกทัวร์หนึ่งบัสสามสิบกว่าท่านสามสิบกว่าชีวิตเนี่ย ปรากฏว่า เกลี้ยงของเกลี้ยงร้านเลยไม่มีอะไรขายเลยหมูแผ่นก็หมดหมูหยองก็หมด
ครับ
ก็หมดหมูหวานก็หมดเขาเหมาหมดเลยครับ จนจนจนเราต้องปิดร้านไปสามสี่วันเนี่ยเป็น
โอ้โห
ปิด
เรียกว่าประสบความสำเร็จตรงนั้นเลยหัวใจเป็นไงครับพองโตไหมครับคุณวิรวัฒน์ครับ
ครับผมใช่ฮะ
เนาะ
รู้สึกว่าตอนนั้นเฮ้ยงงอ่ะงงงงกับเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปกติเราขายคนท้องถิ่นเราขายวันวันหนึ่งเอ่ออาหมูแผ่นก็สามสิบโลยี่สิบโลอะไรนะฮะ นี่พอมาเจอนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาหมดร้านโอ้โห ก็ก็เป็นอะไรที่ที่ประทับใจแล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็เลยเลยเลยรู้แล้วว่าเออ นักท่องเที่ยวที่มาภูเก็ตเป็นคนเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะชอบ ของสไตล์เนี่ยของฝากสไตล์เนี่ยแล้วเบอร์ภูเก็ตตอนนั้นช่วงนั้นก็จะมีเอ่อกลุ่มน้ำพริกกุ้งเสียบกลุ่มปลาจิงจังขนมเต้าซ้อนะฮะ เข้ามามาจัดจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวคนไทยที่มามาเที่ยวภูเก็ตในสมัยนั้นด้วยก็
อืม
รับเข้ามาขาย มาขายคู่กับหมูแผ่นหมูหยองก็เลยเป็น เหมือนกับ เอ่อเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรนะฮะ แทนที่เราจะเป็น
ก็ ก็เลยเป็นร้านที่
ภายใน
เอ่อบรรดาไกด์บรรดาลูกทัวร์ก็รู้จักร้านพรทิพย์เป็นอย่างดีเลยเนาะตั้งแต่ช่วงยุคนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับ ตั้งแต่ยุคนั้นเลยครับก็ก็ก็ยังก็ยังงงๆจนกระทั่งวันนี้ก็ยังมีความทรงจำที่รู้สึกเออช่างมีความสุขเหลือเกินที่ ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จครั้งแรกในใจการเริ่มต้นของอาชีพเลยนะฮะ ก็ก็เป็นความประทับใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเติบโตธุรกิจใน ท่องเที่ยวมันก็เติบโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆการแข่งขันการทางการค้า มันก็ย่อมมีเป็นเรื่องธรรมดาคู่
ครับ
ย่อมย่อมเกิดขึ้นนะฮะร้านค้าที่เขาเห็นโอกาสเห็นช่องทางที่เราเห็นเขาก็มาเปิดแข่งเปิดอะไรกันก็ทำให้มีการแข่งขัน อ่า ช่วงนั้นก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ต้องต้องปรับตัวเองมา อ่ามาผลิตสินค้าที่เป็นท้องถิ่นมากขึ้น
ครับ
ที่ผมเรียนบอกแต่แรกคือพวกน้ำพริกกุ้งเสียบแกงไตปลา ขนมเต้าซอปลาฉิงช้างกุ้งเสียบแปรรูปรสชาติต่างๆหมึกแปรรูปรสชาติต่างๆนะฮะ ก็ทำให้ให้ให้มี ช่องไฟช่องทางในการที่จะเพิ่มรายได้แล้วก็การแข่งขันกับคู่แข่งได้อย่างอ่าเรียกว่ารอดรอดรอดตัวมาได้อย่างต่อเนื่องจนร้านเติบโตมา มาขยายตัวอีกทีหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะฮะ สี่สิบห้าปีนั้นเราขยายเป็นโรงงานในเนื้อที่สามไร่
อืม
ซึ่งก็ยัง ยังคงนำปลาเป็นหมูแผ่นหมูหยอง เอ่อน้ำม้วนพอทิพย์น้ำม้วนเนี่ยมามาแต่เราเปลี่ยนชื่อเป็นพรทิพย์ รีสโตแล้วก็พรทิพย์ภูเก็ตเรามุ่งเน้นในเรื่องอาหารท้องถิ่น
ครับ
local ที่เป็นท้องถิ่นเพื่อบริการนักท่องเที่ยวคนไทยคนต่างประเทศนะฮะก็ตอนนั้นก็คือสินค้าที่มีมีทั้งสี่ภาคในประเทศไทยเนี่ยเราก็ไปหาไปไปคัดสรรมาให้มีอยู่ในร้านทั้งหมดนะครับก็กลายเป็นแหล่งรวมสินค้าท้องถิ่นภูเก็ตเองแล้วก็สินค้าที่มาจาก ทุกทุกทุกภาคภาคของของเมืองของเมืองไทยนะฮะก็เป็นแหล่งรวมทั้งหมดจนจนกระทั่ง วันนี้นี่ก็ก็เรียกได้ว่า ผ่านวิกฤตอะวิกฤต มาด้วยก็แต่นอกจากเราเติบโตแล้วเราขยายแล้วเนี่ยมันก็มีวิกฤตเข้ามาตลอดในช่วงแรกก็ปี สองพันห้าร้อย ถ้าจำไม่ผิด สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดนี้เจอสึนามิกระทบไหมครับ
หก สี่สิบเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดครับประมาณสี่เจ็ดหวัดไข้หวัดนกโรคซาร์อะไรพวกนี้ฮะ
อ่า
ว่าเข้ามาช่วงนั้นเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวหายไป
ครับ
อ่าแล้วก็ ตอนนั้นก็จะเป็นจังหวะหนึ่งที่ก็แก้เกมด้วยด้วยการหา สินค้าใหม่ๆมาตอบสนองกลุ่ม นักนักท่องเที่ยวคนไทย เป็นส่วนใหญ่เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติไม่เข้ามา
ครับ
แล้วก็ประคองตัวเองมาได้จนกระทั่งปี ที่มีสึนามิเข้ามา ในช่วงปี สองพันห้าร้อย
สี่สิบเจ็ด
สี่เก้าใช่ไหม
สี่สิบเจ็ด
เก้าเนี่ยประมาณนั้น
โอ้นะฮะ
อ่า ตอนนั้นก็ค่อนข้างหนักหนักพอสมควร
ครับ
แต่ก็ก็ก็ด้วยความที่ที่เรา เราเองต้องปรับตัว อยู่แล้วอ่ะเราปรับตัวตลอดและสำคัญที่สุดเนี่ยผมเองก็นำนำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาแปรรูปแล้วก็นำภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมาใช้ในธุรกิจด้วยก็เลยทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ เชื่อมโยงกับกลุ่มซัพพลายเออร์กลุ่มคนท้องถิ่นกลุ่มชุมชนและสังคมรอบข้างในการที่จะนำพาธุรกิจของเราเนี่ยให้ให้รอด ตลอดรอดฝั่งให้ได้ ก็ผ่านวิกฤตช่วงนั้นมาอีกรอบหนึ่งถือว่าเป็นวิกฤตที่ค่อนข้าง หนักพอสมควรนะฮะ
แล้ววิกฤตล่าสุดล่ะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
โควิด สิบเก้า อันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเป็นวิกฤตที่ เอ่อเชื่อว่าหลายท่านหลายคนก็เลยคาดคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ที่โหดร้ายมาก มากกว่าที่เนี่ย
ครับ
บางบางบางท่านเนี่ยถึงกับ เอ่อบางธุรกิจถึงกับปิดตัวไป มากมายล้มละลายไปมากมายนะฮะแต่ของพรทิพย์ภูเก็ต เองเนี่ย ก็อย่างที่ผมเรียนบอกว่าเราได้ใช้ เรื่องของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเองของที่คนภูเก็ตรักษาไว้วัฒนธรรมอาหาร วัฒนธรรมการแต่งกาย วัฒนธรรมที่อยู่อาศัย วัฒนธรรมการท่องเที่ยวประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเนี่ย ซึ่งสมบูรณ์แบบอยู่แล้วเนี่ย เราเอาสิ่งนี้มาต่อยอดแล้วมาพัฒนา มาใช้นวัตกรรมมาช่วยทำให้มันมีความแตกต่างแล้วก็ดีเลิศขึ้น
ครับ
ให้เราสามารถที่จะ เรียกว่าสร้างความแตกต่างให้กับ product ที่เป็นคู่แข่งกันกับเรา
ครับ
ก็คือต่างคนต่างทำมาหากินต่างคนต่างต่างมีลูกค้าของตัวเองเราก็ ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อเรียกว่า มันได้จากตรงนี้เป็นเป็นแรงบันดาลใจจากในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยที่
ครับ
เราเองเนี่ยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจของพระองค์ท่านเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ประยุกต์ใช้ใน ในองค์กรตั้งแต่แรกนะ
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามี เรียกว่าความมั่นคง ในเรื่องการทำธุรกิจแบบยั่งยืน โดยที่ไม่ไม่ไป นึกว่าเดือดร้อนสาหัสเหมือนกับธุรกิจอื่นๆที่เขามุ่งเน้นเรื่องของ ต้นทุนหรือกำไรทำธุรกิจให้มีกำไรเร็วที่สุดนะครับแต่ของเรานี้ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆไป ก็เลยค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะ
ครับทุกวันนี้เนี่ยต้องต้องต้องเรียน อยากให้คุณวิรัตเรียนให้ชาวลูกทุ่งมหานครว่า ปัญหาทุกอย่างในเรื่องของการดำเนินธุรกิจเนี่ยคุณวิรวัฒน์เนี่ย พยายามแก้ไขด้วยสถานการณ์ไหนครับ
ธุรกิจเนี่ยมันมันต้องมันด้วยด้วยคนเป็นหลักครับองค์กร
ครับ
จะเดินได้เนี่ย ทรัพยากรอันอันมีคุณค่าสุดคือบุคลากรที่เป็นคนนี่นะฮะ
ครับ
ก็สร้างความเข้าใจสร้างความ เชื่อมั่นฝันและกำลังใจของคนในองค์กรเนี่ยให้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 มีฝันและกำลังใจที่ดีแล้วก็รู้ทิศทางของ บริษัทรู้ทิศทางของ องค์กรว่าเราจะ เดินไปทางทิศไหนแล้วก็ เรามาร่วมแก้ไข ร่วมการทำงานในลักษณะที่เป็นลักษณะของการให้ทุกคนอิสระในความคิด ของแต่ละคนในการที่จะนำเสนอใน เรื่องราวในการที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆในการที่จะนำเสนอในการวิธีการแก้ปัญหาต่างๆในที่ประชุมร่วมกันนะฮะอันนี้ผมก็เปิดโอกาสให้ให้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นด้านการตลาดด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์โรงงานด้านด้านการ
ครับ
เรื่องของตลาดต่างประเทศตลาดในประเทศกลุ่มพันธมิตรที่เป็นซัพพลายเออร์เนี่ยเราก็ช่วยกันเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทำยังไงให้เรา เราต้องทำทำไงให้เราต้องเดินไปไปข้างหน้าได้ได้อย่างเรียกว่าปลอดภัยนะฮะ แต่ก็ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายก็คือเรื่องของทุนทรัพย์ เงิน ที่ต้องเรียนบอกเลยว่าสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราขาดทุน
ครับ
ขาดทุนทุกเดือน
อืม
เราขาดทุนทุกเดือน เอ่อไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บที่มีอยู่ในบริษัทเองก็ตามเงินส่วนตัวของกรรมการก็ตามเนี่ย เราก็แทบจะไม่เหลือเลยนะฮะเพราะว่าเอามา support support ธุรกิจ support คน support ปัญหาต่างๆแล้วที่ทางที่บริษัทมีที่ทางที่กรรมการส่วนตัวมีเราก็เอาเข้าไปสู่เรื่องของไฟแนนซ์ กับแบงค์นะฮะแต่ทุกวันนี้เราต้องมานั่งเจรจากับแบงค์คุยกับแบงค์ว่าขอโอกาส ในการชำระหนี้ เอ่อเรื่องการผ่อนชำระหนี้ให้เบาที่สุดนะฮะเบาที่สุดเพราะว่าธุรกิจเรายังเดินได้ธุรกิจเรายังไปได้แม้ว่าวันนี้เนี่ยเอ่อ เรามองว่าการท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาก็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 ตาม มันก็ไม่ได้มาเท่าที่เราคาดคิดไว้แต่แต่แรกว่ามันจะมาเยอะ ซึ่งเราก็หวังว่านักท่องเที่ยวกลับมาเยอะมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ที่เราคิดกลับว่ามันเป็นแค่ประคอง เลี้ยงเลี้ยงธุรกิจและองค์กรให้ให้สามารถมี การดำเนินธุรกิจการทำงานได้อย่าง ได้ทุกวัน
ครับ
แต่มันก็ยังไม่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 ได้ราบรื่นอย่างที่ที่เราเราคาดหวัง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดอย่างตลอด ตลอดเวลาคือว่า วันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปวัฒนธรรมวัฒนธรรมองค์กรที่เรายังเป็นอยู่เราคงรักษาเอาไว้แต่สิ่งที่จะนำเข้ามาใหม่เพื่อให้เกิดการ ปรับเปลี่ยนปรับโครงสร้างแนวคิดปรับโครงสร้างขององค์กรบริบทองค์กรใหม่เนี่ย มันไม่สามารถเอาบทบาทหรือเรื่องราวเก่าๆเนี่ยมาแก้เอามาเป็นบทเรียนในปัจจุบันได้วันนี้ผมเองแล้วก็ทางทีมงานเองเนี่ยก็ มามุ่งเน้นแนวคิดอะไรใหม่ๆกัน คือ ความใหม่ๆนั่นหมายถึงว่า ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร วัฒนธรรมอาหาร วัฒนธรรมภาษาวัฒนธรรมประเพณีต่างๆเนี่ยที่เราเคยเอามาใช้กับธุรกิจเนี่ยณวันนี้มันจะอยู่แค่ตรงนี้ไม่ได้เราต้องต่อยอด ต่อยอด สินค้าเราที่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 เป็นที่ยอมรับในอดีตเนี่ยจนปัจจุบันเนี่ยว่าทำยังไงทำอย่างไรให้สามารถที่จะตอบสนอง
ครับ
กับนักท่องเที่ยวตอบสนองกับผู้บริโภค ซึ่งช่องทางเราก็มีทั้งออนไลน์ขายในประเทศ มีค้าส่งต่างประเทศมีค้าส่งเข้าห้างหลายๆช่องทางเนี่ยเราเราเราจะต้องคิดอยู่เสมอตลอดเวลาว่าการบริโภคของผู้บริโภคปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนเร็ว ต้องการบริโภคอะไรใหม่ๆต้องการทด ทดลองอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาและเรื่องของ เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา
ครับ
บ้างไม่ดีบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
เป็นปัจจัยภายนอกที่ ผมเองและทีมงานเนี่ยทุกวันนี้เราก็ตื่นตัวตลอดเวลาว่า ในแต่ละเดือนในแต่ละอาทิตย์ ที่เกิดขึ้นขนาดนี้อะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเราก็จะมาปรับ เราจะมาคุยกันแล้วก็มาปรับให้ให้ตรงกับจุดเป้าหมายที่ ที่ผู้บริโภคได้เปลี่ยนแปลงไปนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย บอกด้วยเลยว่า อะไรก็ตาม ความเป็นวัฒนธรรม ดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ครับ
ครับแค่เรา นำจิตวิญญาณของความเป็นตัวตนของสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาผสมผสานกับแนวคิดที่เป็นแนวคิดอะไรที่มันแตกต่างและเติมเติมนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ที่มันมันดีหรือที่มันแตกต่างเข้าไปเพื่อ สร้างจุดแข็งสร้างคุณค่าจากตัวเดิมเนี่ย ให้มีคุณค่าขึ้นให้มีจุดแข็งขึ้นเนี่ย แล้วก็เป็นเป็นที่จับต้องได้ในเรื่องของราคาและคุณภาพกับสินค้าต่อกลุ่มผู้บริโภคได้เนี่ยเราสามารถที่จะ
ครับ
จะจะปรับตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะเราก็จะอยู่กับอ่า อาชีพนี้ได้ต่อต่อ
ครับ นี่คือมุมมองเรื่องของการ แก้ไขปัญหาในเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจนะครับของร้านพรทิพย์ในมุมมองของคุณวิรวัฒน์นะครับ คือถ้าเคยมีใครอยากจะขอคำปรึกษาส่วนตัวส่วนตัวกับคุณวิรวัฒน์นี่คุณวิรวัฒน์สามารถบอกเบอร์โทรออกอากาศได้ไหมครับ
ดีครับได้เลยครับได้เลยครับ
เบอร์อะไรเอ่ย
เอ่อศูนย์หกห้า สองเก้าสองแปดเก้าห้าหกครับ
ครับยินดีที่จะแบ่งปันเรื่องราวของการ เปิดเผยเรื่องราวอะไรต่างๆนานาให้กำลังใจซึ่งกันและกันกับชาวลูกทุ่งมหานครที่อาจจะเกิดอุปสรรคเรื่องราวของการทำธุรกิจที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับนะฮะผมไม่ได้มาคนเดียวครับจะมีมุมมองของแนทคาราบาวศิลปินแห่งชาติ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
ตอนนี้น้าแอดอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับน้าแอดครับ
สวัสดีครับพี่จริงครับ
อ่าวันนี้ได้ฟังเรื่องราวของคุณวิรวัฒน์นะฮะเจ้าของร้านของทิพย์เออ พรทิพย์นะฮะของฝากที่ภูเก็ตแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้าแอดครับ
ก็ต้อง <coughs> ยอมรับว่าก็เก่งนะครับสามารถทำขนส่งเอาส่งออกไปขาย รอบรอบรอบบ้านได้เลย มาเลสิงคโปร์เลย
ขอบคุณครับ
ถือว่าเก่งครับ ผ่านวิกฤตได้ตั้งหลายครั้ง
นะฮะทั้งสึนามิทั้งโรคซาไข้หวัดนกโควิดผ่านมาหมดเรียบร้อยนะครับคุณวิรวัฒน์มีอะไรจะคุยกับน้าแอดไหมครับ
ครับก็ชื่นชมน้าแอดนะครับติดตามเป็นแฟนคลับอยู่ตลอดครับ ก็เป็นต้นแบบที่ดีให้กับ ผมแล้วก็ทีมงานด้วยครับ หนึ่งที่ ผมเองเนี่ย ก็ก็ก็ได้ได้รับรู้รับทราบว่า น้าแอดเองเนี่ยเป็นคนที่ได้ได้นำนวัฒนธรรมความเป็นไทยแล้วก็ส่งเสริมให้คนเก่งเนี่ยทำงานและส่งเสริมให้คนที่ด้อยโอกาสได้มีโอกาสอันนี้ผมเองก็ขอชื่นชมในในฐานะที่ผมเป็นแฟนคลับนะครับแล้วก็เห็นความสำเร็จของน้าแอดที่ผ่านมาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นไอดอลของผมคนหนึ่งเลยทีเดียวครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่า วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณคุณวิรวัฒน์เปี่ยม วิวิติกุลนะครับเจ้าของร้านของฝากพรทิพย์ภูเก็ตเป็นอย่างมากเลยที่ให้เกียรติลูกทุ่งมหานครเป็นบุคคลต้นแบบในช่วงเวลา Champion Diary บันทึกผู้ชนะขอบพระคุณนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับผมสวัสดีครับนะฮะอ่ะวันนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับนะแอดพักผ่อนนะครับ
ครับเช่นกันครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว